ชมความงดงามของพระปรางค์ ห้า ยอดอายุกว่าพันปี พร้อมสัมผัสพลังศรัทธาของคน Gen Z ที่มีต่อพระปรางค์คู่เมือง พบกับผู้อยู่เบื้องหลังการออกแบบฟอนต์ตัวหนังสือบนผลิตภัณฑ์ชุมชนทั่วไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิสิทธิ์โพธิวัฒน์ย้ำพลังฟอนต์ตัวอักษรสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ในโลกการขาย และรู้จักผัดไอ้คุย หรือผัดหน่อไม้ในแบบคนเมืองเพชรบุรี
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคค่ะ เราจะมาเปิดเมืองไทยให้โลกรู้ถึงพลังซอฟต์พาวเวอร์ของไทยในทุกๆมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยว อาหารการกินศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะกับช่วงวิถีสี่ภาค วันนี้น้องน้ำทิพย์พิธีกรสาวสวยน่ารักของเราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสกับมหาศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องคนเมืองเพชรที่มีต่อพระปรางค์ห้ายอดที่จังหวัดเพชรบุรีไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่า love สุดๆ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำทิพย์มาพร้อมกับความเป็นสิริมงคล กับนี่เลยพระปรางค์ห้ายอดศูนย์รวมจิตใจของชาวเมืองเพชรบุรี ตั้งอยู่ที่วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของชาวเมืองเพชรที่อยู่มาอย่างยาวนานนะคะ และวันนี้น้ำทิพย์จะพาไปพบกับคนรุ่นใหม่ ผ่านการแสดงศิลปะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ
พระปรางค์ห้ายอดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเพชรบุรี ตั้งสูงตระหง่านบริเวณใจกลางของวัด ภายในยอดพระปรางค์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ให้ศาสนิกชนกราบไหว้ เพื่อเป็นมงคลแก่ชีวิตนั่นเองค่ะ และความสวยงามของสถาปัตยกรรมของพระปรางค์ห้ายอดนี้ ได้ทำให้เกิดการแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ผ่านท่ารายรำจากเด็กรุ่นใหม่ น้องๆรออยู่แล้วไปชมกันเลยค่ะ
มีหลักฐาน ย้อนตำนานปรากฏงามสดสี ย้อนตำนานปรากฏงามสดสี เกิดอารามรุ่งเรืองเมืองพริบพรี อารามรุ่งเรืองเมืองพริบพรี หลายร้อยปีพันผ่านตระการตา หลายร้อยปีพันผ่านตระการตา ยอดพระปรางสูงเด่นเป็นสง่า ยอดพระปรางสูงเด่นเป็นสง่า คู่นภาเมืองพริบพรีสีสยาม คู่นภาเมืองพริบพรีสีสยาม มีห้ายอดสูงส่งทำรงนาม มีห้ายอดสูงส่งทำรงนาม มองงดงาม ศิลปะ วัฒน ธรรม
เย้ และความศรัทธาที่น้ำทิพย์พูดถึงนะคะ คือโชว์พระปรางหลักเมืองเนี่ยค่ะ โอ้โหสวัสดีค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ อลังการสมกับชื่อเลย โชว์นี้ได้ความพิเศษมาจากไหนคะ
การทำโชว์พระปรางหลักเมืองของเรานะครับ เราได้ต้นแบบมาจากพระปรางห้ายอดครับคือพระปรางห้ายอดที่นี้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญของวัดมหาธาตุและก็ของโรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัยอีกด้วยครับและมีประวัติยาวนานกว่าพันปีเลยครับพี่น้ำทิพย์เราจึงทำโชว์พระปรางหลักเมืองนะครับ
ค่ะ อ่า
เพื่อจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับจังหวัดเพชรบุรีนั่นเองครับ
แล้วการแต่งกายล่ะคะ การแต่งกายนี่มาจากไหนคะ
การแต่งกายนะคะ การวาดลวดลายบนใบหน้านะคะ หรือว่าลายผ้าถุงนะคะ ได้มาจากจิตรกรรมบนฝาผนังในพระวิหารค่ะ แล้วก็อุปกรณ์การแต่งกายต่างๆนะคะอ่าได้แรงบันดาลใจมาจากพระพุทธรูปค่ะ
อ่า
และเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะพาพี่น้ำทิพย์ไปดูเครื่องประดับที่เราประดิษฐ์กันเองครับ ไปเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
วัสดุเหลือใช้จากในโรงเรียนครับจะมาทำเป็นยอดพระปรางครับก็คือขวดน้ำนั่นเอง
ใช่
อ่าแสดงว่าทุกชิ้นคือเราคัดเลือกขวดมาเองเลยใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ ตรงยอดจะเป็นใช้ขวดน้ำค่ะ แล้วก็เป็นการกระแหนะลายมาติดค่ะ
อ่าแสดงว่าอันนี้คือมือทำมือต่อมือทุกอย่างมือ
ใช่ ใช่มือหมดเลย
ว้าว บอกเลยนะคะว่าเป็นโชว์ที่ทรงคุณค่าของเมืองเพชรบุรีที่ดีมากๆ จากเด็กรุ่นเก่าสู่เด็กรุ่นใหม่ที่ได้เห็นและร่วมกันอนุรักษ์สุดยอดมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้กลับไปที่พี่ปอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณน้องน้ำทิพย์มากค่ะ ถ้ามีโอกาสต้องไปให้ได้นะคะ กับพระปรางค์ห้ายอดจังหวัดเพชรบุรี ตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยค่ะ พบกับแขกรับเชิญพิเศษในช่วง บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค เดี๋ยวกลับมาค่ะ ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่าเลิฟสุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคอาทิตย์นี้ ขอพาท่านผู้ชมเข้าสู่โลกแห่งการสร้างสรรค์ กับนักออกแบบกราฟิกมากความสามารถท่านนี้ เจ้าของรางวัล ดีมาร์คอวอร์ด หก ปีซ้อน และผู้ชนะเลิศรางวัลนริศรานุวัติวงศ์ด้านอักษรประดิษฐ์ จากความรู้ความสามารถขั้นสูงด้านการออกแบบ ท่านจึงเป็นทั้งอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย วิทยากรบรรยายให้ความรู้ และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโครงการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชน ภายใต้หน่วยงานภาครัฐมากมาย อาทิ กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงพาณิชย์ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นต้น ตะลุยลงพื้นที่ทั่วไทยเพื่อออกแบบฟอนต์ตัวอักษรที่เต็มไปด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณ และอัตลักษณ์ที่โชว์ซอฟต์พาวเวอร์วิถีไทยได้อย่างลึกซึ้งสู่การสร้างอัตลักษณ์พัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยยกระดับสินค้าชุมชนให้มีรูปลักษณ์สวยงาม ตอบโจทย์การตลาดและมีมาตรฐาน จนประสบความสำเร็จมาแล้วนับไม่ถ้วน ผลจากการทุ่มเทพลังสมอง ใส่ไอเดียสร้างสรรค์ ถ่ายทอดความรู้เต็มที่ สร้างประโยชน์แก่สังคมและชุมชนอย่างต่อเนื่อง อยู่เคียงข้างผู้ประกอบการรากหญ้ามายาวนาน จึงได้รับการยกย่องให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม วันนี้เราจะมารับความรู้และสัมผัสพลังแห่งฟอนต์ตัวอักษรที่มีบทบาทสำคัญในโลกการขายที่แข่งขันกันสูง โดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ต้องการประสบความสำเร็จ สินค้ามีเอกลักษณ์โดดเด่น และสร้างมูลค่าเพิ่ม ต้องได้รับฟังเพื่อเปิดมุมมองใหม่ และร่วมกันสร้างความภาคภูมิใจในวิถีถิ่นไปด้วยกัน กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค อาจารย์ประจำสาขาวิชา Creative Graphic คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิสิทธิ์ โพธิวัฒน์ และตอนนี้ได้เวลาพบกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ นักออกแบบกราฟิก ผู้นำศิลปะของตัวอักษรสู่การพัฒนาสินค้าอัตลักษณ์ของชุมชนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิสิทธิ์โพธิวัฒน์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์โดนะคะอา
ครับยินดีครับ
อาจารย์โดเป็นอาจารย์โดของทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา หรือว่าจะเป็นคนในชุมชนต่างๆที่ไปทำงานมาทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ชุมชน ครับ
ในการช่วยออกแบบใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ออกแบบอัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์พวกบรรดาทำตราสัญลักษณ์ทำบรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆให้กับสินค้าต่างๆที่ชุมชนเขาต้องการที่จะสื่อสารครับ
ค่ะ ค่ะ ทำงานทางด้านนี้มานานแค่ไหนคะ เริ่มตั้งแต่ไหนคะ
ช่วงเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นกราฟิกทั่วๆไปหลังจากนั้นก็พัฒนาตัวเองเฉพาะทางขึ้นไปเพื่อทำงานในในมุมที่ตัวเองสนใจคือเรื่องของตัวอักษร
ทำไมอาจารย์ถึงให้ความสำคัญของตัวอักษรนะคะ
คือต้องบอกว่าตั้งแต่เราตื่นขึ้นมานะ
ค่ะ
เราจะต้องเห็นตัวอักษรนะแล้วมันจะเป็นเหมือนสิ่งที่เรานึกไม่ถึงเพราะมันจะคอยอำนวยความสะดวกเราจนเรารู้สึกว่ามันไม่มีตัวตนหรือเราออกจากบ้านมาเรามาเจอป้ายบางอย่างที่แนะนำทางให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็คือก็คือตัวอักษรแนะนำแต่เราไม่เคยสนใจหรอกว่ามันมีตัวอักษรอยู่ถ้ามาในโลกของการตลาดของการสื่อสารทางด้านการตลาดในภาษาการออกแบบเรียกว่ามันคือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
element ที่สำคัญ
ค่ะ
ที่จะทำให้คนมองผลิตภัณฑ์หรือว่ามององค์กรด้วยบุคลิกแบบไหน
อารมณ์ไหน
มันจะมีความเป็นผู้หญิงผู้ชายมีความ smart มีความสนุกมีความแข็งแรงนี่คือบุคลิกที่มันอยู่ในภาพรวมของตัวอักษรที่ที่เราเห็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในเชิงกลยุทธ์การสื่อสารทางการตลาดเนี่ยเขามองว่าตัวอักษรคือองค์ประกอบที่ทำให้ผู้บริโภคนี่มองเห็นตัวตนของเขาเขาก็พยายามที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เส้นทางมายังไงคะ จากอาจารย์ แล้วก็อยู่ ๆ ไปเป็นผู้ที่ช่วยเหลือชุมชนต่าง ๆ ในการออกแบบสินค้า
คือพอเราเข้ามาทำงานในบทบาทของการสอนใช่ไหมครับในสายการออกแบบกราฟิกทีนี้มันก็จะมีงานในองค์กรในมหาวิทยาลัยอ่ะที่จะเป็นงานเขาเรียกว่าบริการชุมชนเอาความรู้ทักษะเนี่ยพานักศึกษาออกไปทำเพื่อให้นักศึกษาได้ช่วยในการออกแบบภาพลักษณ์ผลิตภัณฑ์ทำโลโก้ให้กับสินค้าทำบรรจุภัณฑ์ให้กับสินค้าพอเราเริ่มทำมันก็เลยเป็นที่มาของการที่มีคนรู้จักพอคนรู้จักงานก็ไม่ได้อยู่แค่องค์กรมหาวิทยาลัยแล้วมันก็จะกลายเป็นมีหน่วยงานราชการหน่วยงานอื่นก็จะขอแรงไปช่วยอะไรเงี้ยเราก็
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อื ม
เริ่มขยับขยายขอบเขตของงานที่กว้างขึ้น
กี่ชุมชนแล้วคะที่ได้ไปช่วย หรือว่ามีกี่สินค้าแล้วของชุมชนต่าง ๆ คะ
นับจำนวนชุมชนน่าจะยากหน่อยเพราะว่า
โอ้โฮ ยากแบบนั้นเลย
ขึ้นเหนือล่องใต้นะครับทั่วเกือบทุกจังหวัดนะครับที่มีโอกาสเดินทาง
ค่ะ แล้วได้ไปเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ในมุมมองของนักออกแบบ อัตลักษณ์ชุมชนเนี่ยคืออะไรคะ?
คำว่าอัตลักษณ์หมายถึงว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วคนคนอื่นเนี่ยไม่มีไม่เหมือนเราและสิ่งที่เรามีอยู่ก็เป็นสิ่งที่ดีด้วย
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ควรจะนำมาสื่อสารหรือนำมานำมาขยายเพื่อให้เกิดคุณค่าและมูลค่าขึ้นโดยเฉพาะในปัจจุบันนะก็จะมุ่งเน้นการสื่อสารอัตลักษณ์ของตนเองหมายถึงว่าของชุมชนนะครับ
ค่ะ
เวลาเราไปเที่ยวนะเราเดินทางไปเที่ยวเราก็จะเห็นสินค้าที่คล้ายๆกันไปภาคเหนือก็เจอสินค้าหน้าตาอย่างเงี้ยไปภาคกลางไปสระบุรีก็เจอสินค้าหน้าตาอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่ามันไม่มีตัวไหนที่บ่งบอกความเป็นพื้นที่
อืม
ทีนี้เมื่อเราให้ความสำคัญกับเรื่องอัตลักษณ์นะหมายความว่า เราสามารถที่จะสื่อสารอัตลักษณ์ของพื้นที่เนี่ยผ่านทั้งตัวผลิตภัณฑ์
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งผ่านทั้งสื่อ สื่อที่ชุมชนควรจะมีแตกต่างไปจากชุมชนอื่นนะควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ส่วนว่าในทุกชุมชนขายน้ำพริกเหมือนกันหมด
อา
ในหลักของการสื่อสารทางการตลาดเนี่ยความเหมือนกันความคล้ายกันเนี่ยมันทำให้เขาไม่โดดเด่น
ค่ะ
ของดีในชุมชนที่เป็นสิ่งที่มองเห็นได้ลวดลายอะไรต่างๆที่มันอยู่ในในพื้นที่ นำลวดลายเหล่านั้นนะเอาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสื่อสารผ่านฉลากเอ่ยผ่านบรรจุภัณฑ์เอ่ยหรือกระทั่งโลโก้อะไรเงี้ยครับที่มันจะทำให้เกิดความแตกต่างมันนี่ก็คือเป็นเป็นคีย์สำคัญที่เวลาลงมือลงลงไปทำงานในพื้นที่
อ๋อ ค่ะ อืม ทีนี้มาเจาะลึกกันเลยถึงเรื่องของการทำงานร่วมกับชุมชนนี่แหละค่ะ เริ่มต้นยังไงคะ?
เวลาเราเข้าไปทำงานในชุมชนมันก็จะเป็นมีขั้นตอนการเก็บข้อมูลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าปัจจุบันชุมชนได้รับการสนับสนุนด้วยโครงการของรัฐเนี่ยเยอะมาก
อืม เยอะมากค่ะ
แล้วก็จะมีงานออกแบบเข้าไปในหลายรูปแบบ
ค่ะ
บางทีก็คือทำไปให้เลย
ค่ะ
ทำไปก็ไม่รู้ว่าพอดี fitting พอดีกับสินค้านั้นไหมก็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 ส่งมอบกันไปใช่ครับ
อา เข้าหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าเวลาเราทำงานเราจะไม่ทำอย่างนั้น
ค่ะ
เราจะไปเก็บข้อมูลก่อนถามความต้องการหาเอกลักษณ์ของพื้นที่ พูดง่ายๆคือไม่ได้ให้ออกแบบแล้ว
ค่ะ
บางทีไปทำความเข้าใจก่อนด้วย
อืม
ว่าทำไมจะต้องทำบรรจุภัณฑ์ให้สวยทำไมจะต้อง นำองค์ประกอบในชุมชนมาใส่ในบรรจุภัณฑ์เพื่ออะไรอะไรเงี้ยทั้งหมดนี้ทั้งมวลก็เพื่อที่จะทำให้สินค้าที่มันมีคล้ายๆกันในหลายจังหวัดเนี่ยให้ที่นี่มันแตกต่างจากที่อื่น ผ่านหีบห่อผ่านฉลากอะไรพวกนี้ ความความแตกต่างตรงนี้ก็คือเป็นงานที่เราพยายามจะสื่อสารให้ชุมชนได้เข้าใจว่าให้ช่วยเราเล่าสิ่งที่ชุมชนมีเราก็จะนำสิ่งนั้นมาแปรรูปให้กลายเป็นกราฟิกลงไปอะไรเงี้ย
ค่ะ ได้ไปขลุกอยู่กับชุมชนเลย กว่าจะอิน กว่าจะ
อ่าครับ
เข้าถึงความท้าทายเวลาที่เราไปอยู่กับชุมชน คนในชุมชนจะ จะมีความสามารถในการผลิตสินค้า ภูมิปัญญาของแต่ละที่ แต่ถ้าในเรื่องของการตลาดนี่ก็คือมันยากไหมคะในการสื่อสารให้เข้ากันได้?
ความต้องการของผู้ประกอบการที่เป็น คนในชุมชนเนี่ยเวลาเราออกแบบไปให้เนี่ย จะต้องการที่จะใส่องค์ประกอบเข้าไปเยอะเช่นสมมติว่าทำตราสัญลักษณ์เนี่ยก็ต้องมีลวดลายมีอะไรต่างๆสื่อความหมายเยอะหมดเลยเราก็พยายามทำความเข้าใจกับกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ว่าอะไรที่น่าจะพอเหมาะพอดีกับผลกับผลงานกับการออกแบบอะไรเงี้ยยากพอสมควรในการที่จะทำให้
อืม
เจ้าของผลิตภัณฑ์นี้เห็นคล้อยตามสิ่งที่ยากตามมาคือทำยังไงเจ้าของผลิตภัณฑ์จะสามารถใช้สื่อของเราได้อย่างต่อเนื่องโดยที่เขาสามารถที่จะผลิตสื่อได้เองเช่น ไม่ต้องไปพึ่งโรงพิมพ์ไม่ต้องไปอะไรด้วยงบประมาณด้วย budget ในการในการสื่อสารใช่ไหมเราก็จะต้องทำต้นแบบไปทำเป็นตรายางบ้างทำเป็นบล็อกสกรีนบ้าง
ค่ะ โอ้โฮ
เขาสามารถที่จะเมื่อสื่อหมดเนี่ยเขาก็เอาสื่อของเราไปพิมพ์ด้วยตนเองได้ ตรงนี้เราต้องฝึกเขาให้เป็นด้วยหมายถึงว่านอกจากทำสินค้าขายไม่พอชุมชนต้องมีการทำสื่อด้วยตนเองได้จากต้นแบบที่เราทำไปอะไรอย่างนี้
ค่ะ ใครอยากจะมาเป็นอาชีพนี้ คุณสมบัตินี่ต้องยังไงอะคะ?
ต้องมีพื้นฐานทางด้าน ความเข้าใจเรื่องความงาม ต้องเป็นคนที่ถึกหน่อย
ถึก ไม่เข้าใจค่ะ
<laughs> เพราะว่า มันจะต้องมีความอุตสาหะ ในการที่จะ
อ๋อ
พัฒนาแบบตัวอักษรแต่ละตัวแต่ละตัวคือมันมันมันไม่เหมือนกับวาดเป็นภาพรวมใช่ไหมเราต้องค่อยๆบรรจงวาดทีละพยัญชนะไม่เห็นผลง่ายต้องยอมอดทนที่จะให้ตัวเองสามารถที่จะทำงานแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซ้ำไปซ้ำมาในงานเดิมได้เป็นคนต้องไม่ขี้เบื่อ ฟอนต์แต่ละตัวเนี่ยมันใช้เวลาเป็นเดือน
มาถึงช่วงท้ายค่ะ อยากให้อาจารย์โด้ได้ฝากอะไรสักเล็กน้อยนะคะ ถึงหลาย ๆ ท่านที่อาจชมอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีความสนใจเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการที่จะมาเป็นนักออกแบบแบบนี้ค่ะ
ครับ ใครที่มองมองอาชีพนี้อยู่หรือว่ามองเส้นทางของตัวเองอยู่อาจจะลองพิจารณาตัวเองว่าเอ๊ะสนใจศิลปะไหมชอบเรื่องเทคโนโลยีไหมอะไรเงี้ยนะครับชอบเรื่องการสื่อสารไหมทั้งหมดนี้จะเป็นองค์ประกอบทำให้เราสามารถที่จะก้าวเข้ามาสู่อาชีพนี้แล้วก็ฝึกฝนตนเองให้เก่งๆขึ้นได้
อืม อืมค่ะ ค่ะ แล้วถ้าต้องฝากอะไรเป็นข้อความสั้น
อ่า
ๆ ถึงนักออกแบบทุกคนที่ ที่อยู่ตอนนี้ค่ะ ที่ทำอยู่ อาจารย์โด้อยากฝากอะไรคะ?
เอ่อคือสำหรับผมเองถือว่าเป็นงานหลักคืออาจารย์นะคือสอนหนังสือแล้วก็ใช้ความเป็นคนที่สอนหนังสือมาหาประสบการณ์ในการออกแบบผมจะถือคติอันนึงอันนี้ขออนุญาตยกคำพระคติที่บอกว่าฝึกตนให้ดีก่อนจึงฝึกผู้อื่นเอ่อพูดพูดได้ง่ายว่า
ค่ะ
เราจะสอนใครให้ทำอะไรเป็นตัวเราเองต้องต้องทำให้เป็นก่อนแล้วเราก็จะนำสิ่งที่เราทำเป็นนี้ไปสอนคนอื่นได้
ค่ะ อืม อืม ได้ไปเห็นสินค้าชุมชน ได้ไปเห็นวิถีชีวิตของชุมชนมาทั่วประเทศเลย ทำให้เปิดมุมมอง หรือว่าทำให้อาจารย์ได้ตระหนักถึงการใช้ชีวิตแบบไหนอะค่ะ?
คือเวลาเราไป ทำงานในแต่ละพื้นที่เราก็เหมือนไปเรียนรู้คนด้วยครับนอกจากเราไป
ค่ะ
ไปทำงานแล้วเนี่ยเราก็เหมือนกับนำข้อมูลต่างๆที่เราไปเจอในพื้นที่ที่เป็นเป็นข้อมูลเชิงปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบเนี่ยเอาเข้ามาสอนนักศึกษาเพราะฉะนั้น
อืม
จริงๆเราก็มีส่วนได้ไม่ใช่เป็นคนที่ให้อย่างเดียวแล้วก็ไปไปนำข้อมูลเหล่านั้นนำประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยเอามาสอนนักศึกษา
ค่ะ
เขาก็ได้ ได้รับบทเรียนอะไรต่างๆเป็นต่อทอดไปจากเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เคยคุยกับตัวเองไว้บ้างไหมว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องเกิดมาแล้วเป็นคนมาออกแบบฟอนต์แบบนี้ ทำไมต้องทุ่มเทขนาดนี้ แล้วก็ทำงานแล้วก็ออกมาได้ดีด้วย สุภาพบุรุษที่ชื่อวิสิทธิ์โพธิวัฒน์ เคยให้คำนิยามตัวเองว่าอย่างไรคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าในงานออกแบบมันมีงานที่สบายมากกว่าการแบบตัวอักษรเยอะ
อืมค่ะ
นะครับ แต่เราก็เลือกที่จะทำงานด้านตัวอักษรนะมันก็เหมือนกับว่าเป็นความชอบที่บางทีก็หาเหตุผลยากหน่อยนะครับทีนี้ก็มานึกนึกถึงว่าเอ๊ะทำไมเรามีการออกแบบตัวอักษรเป็นสำคัญในการออกแบบกราฟิกต่างๆก็มองว่าตัวเองเป็นนักเล่าเรื่องคือกราฟิกนี่เป็นเรื่องของการเล่าเรื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เราเล่าเรื่องผ่านตัวอักษรผ่านบุคลิกตัวอักษรครับเพราะฉะนั้นอาจจะนิยามตนเองว่าเป็น graphic designer ที่เล่าเรื่องผ่านบุคลิกตัวอักษร
และนี่คือบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่วาไรตี้สี่ภาคขอชื่นชมยกย่องนะคะในการทำงานที่สุดยอดมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิสิทธิ์โพธิวัฒน์และทางรายการวาไรตี้สี่ภาคมีกระเช้าจากใจตราแม่ครัว ตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัวอร่อยชัวร์ทั่วไทย กระเช้าพิเศษนี้ขอมอบให้อาจารย์โดนะคะ
ขอบคุณครับ
มอบเป็นกำลังใจให้อาจารย์โดพัฒนางานต่อไปนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่คือแรงบันดาลใจดีๆที่นำมาเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์โดค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค อาจารย์ประจำสาขาวิชาครีเอทีฟกราฟิก คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิสิทธิ์โพธิวัฒน์
และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วนะคะ กับเมนูพิเศษที่เตรียมมาให้ท่านผู้ชม ซึ่งมีวัตถุดิบสำคัญก็คือหน่อไม้ค่ะ มีชื่อเมนูว่าผัดไอคุย หน้าตาเป็นอย่างไรไปดูกันเลยในช่วงเมนูสี่ภาคค่ะ ช่วงเมนูสี่ภาค สนับสนุนโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเบลล่าเลิฟสุดๆ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองจริงใจได้ใจยาวนานน้ำดื่มตราสถานีรักโลก
เมนูสี่ภาควันนี้ขอนำเสนออาหารท้องถิ่นเมืองเพชรบุรี ที่ฟังดูชื่ออาจไม่คุ้นหูหรือไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะ แต่หน้าตาเหมือนผัดพริกแกงหน่อไม้นั่นเองค่ะ กับเมนูผัดไอ้คุย สาธิตการทำโดยร้านครัวในบ้านบายคุณเล็ก จังหวัดเพชรบุรี ส่วนประกอบมีดังนี้ ขั้นตอนการทำเมนูนี้เริ่มจากผัดพริกแกงกับน้ำมันจนส่งกลิ่นหอม แล้วเติมน้ำดื่มตราสถานีรักโลกเล็กน้อย ตามด้วยเนื้อวัว และเพื่อไม่ให้แห้งติดกระทะเกินไป ใส่น้ำดื่มตราสถานีรักโลกพอให้คลุกคลิกนะคะ และก็มาถึงขั้นตอนการปรุงรสความอร่อย ใส่น้ำตาลทราย และที่ขาดไม่ได้ตัวช่วยดึงรสธรรมชาติของวัตถุดิบออกมานั่นก็คือซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง และเพิ่มความหอมอร่อยรสกลมกล่อมที่มีติดครัวทุกบ้าน ต้องซอสหอยนางรมตราแม่ครัวเหยาะลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากัน บอกได้เลยว่าขั้นตอนนี้กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วครัวเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่หน่อไม้ ใบมะกรูด คลุกเคล้าให้เข้ากัน และก็ตามด้วยพริกหยวก พริกไทยสด ใบโหระพา ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเมนู ผัดไอ้คุย อร่อยและหากินยาก แต่ถ้าใครอยากลองต้องมาที่ร้านครัวในบ้านบายคุณเล็ก ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสองหนึ่ง ตำบลธงชัย อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ หลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลก วันนี้ขอขอบพระคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง อาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางช่อง ห้า กฎหมายเลข ห้า เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปใน วาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ